น้ำเหรอ
มาเล่นกันเล่นกัน
มีน้ำ
เคนโดนู่นไงน้ำอยู่นู่นไงลูก นู่นน้ำอยู่ตรงนู้นในกระมังเอ้ยในชามนู้นน่ะพี่ พี่เข้ามาเทให้กินอยู่
มามาเด้อมากินน้ำเด้อมากินน้ำมา
ไปกินน้ำก่อนไป กินน้ำแล้วมาวิ่งเล่นตรงนี้มา
สวยสวยลงไปอาบน้ำ
มะละกอต้นเนี้ยทำไมยังไม่มีลูกเลยคะน้องน้องตุ๊ก มะละกออ่ะ อ่ะแล้วน้องตุ๊กไม่เก็บเหรอคะ อ๋อแม่อร่อย <laughs> ดูต้นมันล่ำล่ำทำไมมันไม่อร่อยอะงงจัง
น้องเขาจะอาบซะมากกว่า
มาเร็วมาเร็วมาเล่นตรงนี้มา
เอา
<laughs> ใช่นิสัยเขาอะ
บางแก้วจะเป็นแบบนี้
ต้นนั้นต้นอะไรอะน้องตุ๊ก
เอาพี่เจ้ากินน้ำพี่เจ้ามามาพี่เจ้ามามา
ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยเหรอฮะ
เร็วครับ
อ๋อนี่ต้นอ๋อนี่ต้นอะโวคาโดน้องเปียก ต้นเนี้ยต้นอะโวคาโด แต่ยังไม่เคยมีลูกใช่ไหมคะน้องตุ๊ก แต่ไม่มีลูกนี่นะ
ก็เหมือนสาววัยรุ่นอยู่
เขาต้องปลูก ต้องปลูกนานแค่ไหนถึงจะมีลูก
สองปีสามปีหนูเลยคุณกินถึงจะ
อ๋อมาเคนโดมา มาเล่นกับเซย่านี่มาเคนโด
ไม่ใช่กิ่งตอนนะคะ
เคนโดมา มาเล่นกับเซย่าตรงนี้มาเร็ว เคนโดมาเล่นกับเซย่าตรงนี้
แกะเฉยๆอย่างเงี้ย
ไม่เล่นสนาม <laughs>
วันละสองถัง
เอาอะไรไปกัดกินกันตรงนั้นน่ะ
ดูท่านอน ดูท่านอนนอนสี่ อ้า